เออโทษโทษมั่วเบสมั่ว เมื่อวานแม่ฉันเป็นผีจีนฉันมาเต้นอะไร ลงกี่โมงลงเที่ยงคืนนิดๆค่ะลงเที่ยงคืนนิดๆ ฝากกดติดตามด้วยนะใครมีดอกไม้กดดอกไม้ให้แกด้วยนะโฟสเอ้ยขาลงหลุม ลงตีอะไร เรียกคอจะแหกแล้ว ว่าไงคะพี่อ้วน ว่าไงคะ ถึงวันที่มีสัญญาวันนั้นจะเล่นให้หนัก ถ้าฟอสร้องเพลงนั้นได้นะพี่มีรางวัลให้เพลงไหนหรอ เพลงไหนหรอ เพลงที่ปีเตอร์บอกไง ชอบเสียงอะจริงป่ะ เพลงที่ปีเตอร์ให้ร้อง มีน user แป๊บนึงนะ มีนน้องมาตูมบอกว่าให้เอาไลน์แกให้น้องอ่ะเดี๋ยวส่งไลน์แกให้น้องนะโอเคปะ โอเค เดี๋ยว เฮ้ยถ้าเกิดเราลองได้อ่ะ ดูถูกเรา ต้องชัดทุกคำไง เอาชัดทุกคำเลยเหรอพี่อ้วน ชัดทุกคำเลยเหรอ ขอไลน์หน่อยขอไลน์หน่อย ก่อนได้ไหม ก่อนจะสายไป ก่อนอะไรอะไรจะเปลี่ยนแปลงหนึ่งคำพูดแรงๆก็แสดง เรายังคงรักกันเหมือนเดิม คนติดตามเยอะจัง จริงเหรอ นี่เยอะแล้วเหรอ โหดไปมั้งพี่12 วีนะฮะ3ฮะ คุยอะไรกันน่ะ ยอมกดให้เลยหู พี่อ้วนดูถูกแกะอ่ะ พี่อ้วนดูถูกแกะอ่ะแกะรู้นะแกะรู้นะที่พี่อ้วนพูดแบบนี้เพราะว่าพี่อ้วนคิดว่า ภาษาไทยยังพูดไม่ชัดเลยแม่ อายุเท่าไหร่ครับอายุ20ค่ะ ทะลุยันปีหน้าเลยไม่ว่า user แกะรู้ที่พี่อ้วนพูดแบบนี้เพราะว่าพี่อ้วนอ่ะรู้ว่าแกะ ยังไงก็ร้องไม่ได้ ภาษาอังกฤษลองอัดเพลง เพลงมีทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ท่อนแรปค่ะ ในหนึ่งเพลง
ความ
เหมือนแบบเพลงฆ่าตัวตายอ่ะ ชื่อเพลงอะไรนะ
จากที่ฉันเหนื่อยไป
ปีเตอร์บอกว่า
จากอารมณ์ที่เธอผ่านเธอ เพียงการเดินทางเพียงหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนหนึ่งปีมันมี
ขนาดเจ้าของเพลงยังร้องสามคนสลับกันร้อง นี่ร้องคนเดียวไม่ตายเหรอ
การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจเธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่น
พี่อ้วน ปีเตอร์มี choice ให้แกะเลือก4 choice
ทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้
ปีเตอร์บอกว่าตัวเลือกที่ 1 เพลงเพื่อนตายตัวเลือกที่2 เสือซ่อนรักตัวเลือกที่3รักเธอคนเดียว
การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจ ใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจ
แล้วก็ Unfriend ตัวเลือกที่ 3ต้องร้อง2 เพลง แล้วก็ตัวเลือกที่4คือเพลงอกหักรักตุ๊ด แล้วก็ ลูก ไม่หล่อมีสิทธิ์ไหมครับ3กับ4แกะต้องร้อง2เพลง เดี๋ยวไปฟังก่อนว่าจะร้องเพลงไหนได้ พวกเราชาว user จะเตรียม RIP ให้นะ
ส่งเสริม
ทำไม ไม่คิดว่าเราจะร้องได้เลยเหรอ
เรื่องราวที่เรา
ไม่คิดว่าเราจะร้องได้เหรอ
ที่เราเข้าใจมันไว้ เพียงการเดินทาง
เราอาจจะร้องได้ก็ได้นะ
หนึ่งปี
พี่มัน ถ้าให้พี่เลือกให้นะ
ทำให้เติบโต
พี่อ้วนเลือก อ่ะ พี่อ้วนเลือกอันไหน1 2 3 4งั้นเดี๋ยวแกจะไปฝึกอันที่พี่อ้วนเลือก
การเดินทางของฉันและเธอคือการ
Unfriend กับรูปไม่หลอก มันคนละอันกันนะดิ ถ้าเกิดว่าจะร้อง Unfriend ก็ต้องร้อง Unfriend กับรักเธอคน ถ้าจะร้องรูปไม่หลอก ก็ต้องร้องกับอกหักรักตุ๊ด
การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้การเรียนรู้ของเราสองคน
ปวดหัว ไม่ใส่หมวกนะปวดหัว
เธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจ
ลาก่อน ไหน IM มาดิ
ในสิ่ง
เอาในไลน์ละกันขี้เกียจพิมพ์
ในความรัก
หมวกมันเล็กอะหัวเราโต ถอดเธอร้อนแทน ถอดอะไรหรอ ถอดอะไรหรอ อ๋อ ถอดหมวก
รู้ของเราสองคนคือความเข้าใจเธอเข้าใจและฉันเข้าใจ
อ๋อ ตกใจหมด
เรามั่นใจ
คิดสกไกลเลย
ทาง คือการเรียน
จะไปรู้ได้ไงเนี่ย
รู้ของเราสองคนคือความเข้าใจ
รปภ.ครับ
เข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจ
รปภ.ครับ ผมจะเป็นกำลังใจให้นะ สองคนคือความเข้าใจ โอ้ขอดอกไม้หน่อยขอดอกไม้หน่อย พอหักรักตุ๊ดของบี้ ของบี้อ่ะ บี้อ่ะบี้อ่ะ เขียนน่ารักขอบคุณค่ะ ของบี้ใช่ใช่ของบี้หมดเลยของบี้หมดเลยถอดวิกสิโพส ไม่ได้ใส่วิก นี่ผมจริงไม่ได้ใส่วิก ขอเพลงไซโยนาระแป๊บนึงนะคะ
ฉันและเธอ
การเรียนรู้การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจ เธอเข้าใจและฉันเข้าใจทำให้เรามั่นใจ เพลงไซโยนาระแป๊บนึงนะ มีไหมเนี่ย ไม่มีแฮะ หรือว่ามี โพสค่ะพี่อ้วน นี่ไงปีเตอร์พิมพ์มาให้แล้ว โพส choice สี่ choice สี่ง่ายสุดเหรอ ถ้าเกิดว่า choice สี่ จริงดิ จัดไปปรึกษากับบาสแล้ว อย่างนี้ถ้าเกิดว่าแกะร้องได้พี่ว่านกด V 12 เดือนเลยเหรอ เพลงเด็กอนุบาลมาก จริงวะเนี่ย แล้วถ้าเกิดแกะร้องไม่ได้อะ แกะทุยแกะไม่กลายเป็นทารกเลยเหรอ ง่ายมากนะเนี่ย นั่นเป็นกรรมของแกะ1กับ2โคตรยาก ยากจริง ใจเจ็บใจปวดใจมันรวดใจมันล้าใจมันร้อนตะโกนอ้าวจะรีบยาว เดี๋ยวแกจะลงแล้วอ่ะ user ขอดอกไม้หน่อยสิ ขอดอกไม้หน่อยขอดอกไม้หน่อย user วันจันทร์แกะมา1 ทุ่มถึง2 ทุ่มนะ แกะไปอยู่ล็อบบี้90พาเพลิน2นะ ไปอยู่ล็อบบี้90พาเพลิน2อาทิตย์หน้าแกะอยู่ล็อบบี้พาเพลิน2นะ user แกะอยู่ล็อบบี้พาเพลิน2นะตอน1 ทุ่มถึง2 ทุ่ม แล้วก็ลงมาจัดห้องตัวเอง ต่อ แข่งเมเน โอ้พี่อ้วน วันสัญญาวันไหนวันที่22พี่ห้องของพี่จะปล่อยล้างเลยเหรออาทิตย์หน้าไงอาทิตย์หน้าดีเจจะกลับไปจัดห้องตัวเองแล้ว อาทิตย์หน้าดีเจจะกลับไปจัดห้องตัวเองแล้วก็อยู่ล็อบบี้1 ชั่วโมงอยู่ล็อบบี้พาเพลิน2ก็มันส่งชื่อพี่ไปแข่งอ๋ออยู่ล็อบบี้พาเพลิน2 1 ชั่วโมงตอน1 ทุ่ม มา1 ทุ่มนะ1 ทุ่มถึง2 ทุ่ม
ต่อเธอไม่รัก
ตีฮอนไม่ว่าง แกก็ตีหลังฉันลงสิ1 ถึง 3 ทุ่มไม่เป็นไรพี่อ้วนแกะลง4 ทุ่มใช่ปะวะ1 ทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม
เรามาถึงทางตัน
ใช่แกะลง4 ทุ่ม ตีบอสอะ แต่ละคน
เราอยู่ ก่อนที่ไหม ก่อนจะสาย
เดี๋ยวเพลงนี้จบแกะร้องเพลงให้ฟังนะเดี๋ยวแกะจะลงแล้ว
จะเปลี่ยนแปลงหนึ่งคำพูดแรงๆน่าจะได้
แต่เรายังคงรักกันเหมือนเดิม วันที่22ทุกคนอย่าลืมมากันนะ พรุ่งนี้สัญญาจะไม่แกล้งแกะจริงเปล่า ถ้าไม่มีใครนำ จะคอยดู แต่เราแกล้งนะ วันที่22มีอะไรคะวันที่22ใช้สีนะแกะโอเคค่ะพี่อ้วนโอเค เซ็กซี่หน่อยไหมตอนนี้เหรอเซ็กซี่ตอนนี้เหรอส่งก็ส่งเลยนะเดี๋ยวเพลงนี้จบเดี๋ยวแกะร้องเพลงให้ฟังแล้ว ก่อนจะสายไป อะไร
อะไรจะเปลี่ยนแปลงหนึ่งคำ
พูดแรงๆร้องลูกไม่หล่อเลยไม่ร้อง
เรายังคงรัก
วอร์มเครื่องหน่อย ยังร้องไม่เป็นเลย สรุปวันนี้ตอนเราเต้นมีใครอัดคลิปไว้บ้าง เรา เบสอัดไว้เหรอ
เราอยู่ ก่อนดีไหม ก่อนจะสาย
หัวเราแม่งใหญ่
ก่อนอะไร
ใส่หมวกไม่ได้ หมวกเล็กเกิน
หนึ่งคำพูดแรง
รักสุดแดน เรายังคงรักเหมือนเดิม รีบเหรอ มาเดี๋ยววันนี้ร้องเพลงนี้ให้ฟัง วันนี้ มันจะมีอีกทีไหม วันที่เธอเปิดใจอ้าวอยากให้ร้องสดเหรอ ร้องสดเหรอ ร้องสดร้องสด แป๊บนึง ร้องสดก็ได้ ลีลา แป๊บนึงสิ พรุ่งนี้มาแกะนะโอเค พรุ่งนี้ไม่ใส่ชุดคอสนะวันจันทร์ถึงศุกร์ จันทร์ถึงศุกร์แกะไม่ใส่ชุดคอสนะ ง่วงนอนแล้วเหรอ วันนี้ มันจะมี อีกทีไหม วันที่เธอไม่เปิดใจพูด คำว่ารัก ไม่รู้ ว่าฉันทำผิดมากไหม ให้เป็นเพื่อนต่อไปพูดคำไม่ รักฉันอาจยังคิดไม่พอไม่ รอ ไม่ทบทวนความจริงข้างใน เหมือนทำโอกาสดีๆหายไป เมื่อคิดดีๆก็ได้รู้ที่ฉันทำไปมันไม่ถูกแล้ว ฉันเสียใจ ฉันเพิ่งรู้ว่ารักเธอ ฉันเพิ่งรู้เมื่อได้ค้นหัวใจ มีเธออยู่แล้วมาตั้งนาน เพราะคิดถึงเธอทุกที อารมณ์ดีเมื่อเธอยิ้มให้กัน เพราะเธอเท่านั้น เพิ่งรู้ว่าฉันรักเธอ ไม่มีใครฟังฉันเลย ฟังอยู่อ๋อ ไม่รู้ฉันมี โอกาสไหม ฉันพอใจร้องทีเลยเฮ้ยอย่าเพิ่งคุยกันตอนนี้ได้ปะ จะไม่ทำให้ผิดหวังไม่ เป็นอย่างวันนั้น ฉันอาจยังคิดไม่พอไม่รอ ไม่ทบทวนความจริงข้างใน ฉันทำโอกาสดีๆหายไป เมื่อคิดดีๆก็ได้รู้ที่ฉันทำไปมันถูกแล้ว ฉันเสียใจ ฉันเพิ่งรู้ว่ารักเธอ ฉันเพิ่งรู้มาได้ค้นหัวใจ มีเธออยู่แล้วมาตั้งนาน พอคิดถึงเธอทุกที อารมณ์ดีเมื่อเธอยิ้มให้กัน เพราะเธอเท่านั้น เพิ่งรู้ว่าฉันรักเธอ เพราะรักมันหุ่นปลอบใจ ก็เลยมีอะไรที่แสบซ่อน และที่ฉันเธออะไร ไม่รู้ ฉันเพิ่งรู้ว่ารักเธอ ฉันเพิ่งรู้เมื่อได้ค้นหัวใจ มีเธออยู่แล้วมาตั้งนาน พอคิดถึงเธอทุกที อารมณ์ดีเมื่อเธอยิ้มให้กัน เพราะเธอเท่านั้น เพิ่งรู้ว่าฉันรักเธอ ฉันเพิ่งรู้ว่ารักเธอ ฉันเพิ่งรู้เมื่อได้ค้นหัวใจ มีเธออยู่แล้วมาตั้งนาน เธอคิดถึงเธอทุกที อารมณ์ดีเมื่อเธอยิ้มให้กัน เพราะเธอเท่านั้น เพิ่งรู้ว่าฉัน รักเธอ จบสักที รักดีเจจริงเปล่า เจจริงเปล่า เสียงน่ารักขอบคุณค่ะ เอาวีหรือทะลุเพชรเอาวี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  ก็เพราะอยู่ พูดจริงจากใจปะเนี่ย ดีเจดูบอลเปล่า ดูแต่ไม่รู้เรื่อง เออ เสียดายตายตอนจบอ้าวเหรอ วันนี้ไม่มาแก่เหรอวันนี้ไม่ได้มาแก่ดิ หัวเซอร์จัง
โอเคยัง ไม่น่ารักเลย วันนี้เราเป็นทหารไง ลงไป ยังไม่ลง สวัสดีพี่โฟนะคะ สวัสดีค่ะ เฮ้ย วันนี้ไม่มี quest แหละ เรามาสายไง เดี๋ยวเราร้องให้อีกเพลง เอาเพลงนี้ละกัน เลท จะร้องสดเปล่าเอาให้ร้องสด ร้องสดอีกแล้วเหรอ ไม่เอา แล้วไม่เอาดนตรีเลยเหรอ หนึ่งเพชรทำอะไรครับ หนึ่งเพชรทำอะไรอ่ะ จำไม่ได้อ่ะ หนึ่งเพชรทำอะไรอ่ะ พี่นัทหนึ่งเพชรทำอะไรอ่ะ มีทำอะไร ขอบคุณสำหรับดอกไม้นะคะ ขอบคุณค่ะ ไม่มีดอกไม้ก็ดอกไม้ให้แกหน่อยนะ ไม่ส่ง พี่นัทหนึ่งเพชรทำอะไร user ถาม ส่งจนหมดบ้านแล้วขนาดนั้นเลยเหรอ เอาเพลงอะไรดีอ่ะ คนทางนั้นไหม หนึ่งเพชรแฟนชายแปะผนัง ดูแป๊บร้องเพลงอะไรเป็นบ้าง คนทางนั้นไหมคนทางนั้นไหมไม่ได้ร้องหลายวันแล้ว ปิดเทอมไม่มีปอต่อเวลาเหรอ ความกากของแกะ คนทางนี้ คนทางนั้นไม่ใช่เหรอ ปีเตอร์แกะยังไม่ปิด ใช่ใช่มหาลัยยังไม่ปิด คนทางโน้น คนทางนี้ คนทางนั้น นั่นไงเห็นไหมผิดเลย พูดผิดเลย หลายครั้งที่มองไปบนฟ้า ทุกๆครั้งฉันเองก็เกิดคำถามขึ้นมาข้างใน อยากจะรู้จะเป็นเช่นไร ไม่พบไม่เจอกันนานแล้ว เป็นเวลาเนิ่นนาน จากวันนั้นที่เราต้องไกลอยู่ตรงนั้นจะเป็นเช่นไร อยากดูแลใกล้ๆเธอในทุกวัน แล้วมีระยะทาง ที่มันกันเราไว้ ร้องสด เพลงดีๆนะ คนที่อยู่ทางนั้น คนทางนี้ยังคิดถึงกัน มันยังเดิมไม่เคยเปลี่ยน อากาศกลางคืนมันหนาวก็ห่มผ้านอนกอดหลับฝันหากเธอเหงาให้คิดถึงกัน เมื่อฉันคิดถึงเธอ ส่วนคนที่อยู่ทางนี้ ไม่ต้องห่วง ฉันดูแลตัวเองอย่างดี เพื่อรอ วันที่พบกัน วันที่ฉัน ได้ พบเธอ ฝันดีค่ะน้องเลฝันดีนะคะฝันดีนะ user เดี๋ยวแกะจะลงเลย เพลงสุดท้ายก่อนลงหัวฟูมากเลย ขอดอกไม้หน่อยนะ ขอดอกไม้หน่อยนะ ส่งไปแล้วขอบคุณค่ะ พรุ่งนี้เจอกัน1 ทุ่มนะ พรุ่งนี้เจอกัน1 ทุ่มนะ อยากรู้ อยากดูแลใกล้ๆเธอในทุกวัน แล้วมีระยะทาง ที่มันกันละไว้ ดูแลตัวเองดีๆนะ คนที่อยู่ทางนั้น คนทางนี้ยังคิดถึงกัน มันอย่างเดิมไม่เคยเปลี่ยน อากาศกลางคืนมันหนาวก็ห่มผ้านอนก็หลับฝัน หากเธอเหงาให้คิดถึงกัน เมื่อฉันคิดถึงเธอ ส่วนคนที่อยู่ทางนี้ ไม่ต้องห่วง ฉันดูแลตัวเองอย่างดี เพื่อรอ วันที่พบกัน วันที่ฉัน ได้พบเธอ วันนี้โดนไปจนเลยจริงเหรอ วันที่ฉัน ได้พบเธอ ฝันดีนะ user ฝันดีนะฝันดีทุกคนเลย สวัสดีพี่พลนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่นัทด้วยขอบคุณพี่นัทด้วยที่อุตส่าห์มาดูแกะเนาะ อุตส่าห์มาเฝ้าแกะสวัสดี user ทุกคนนะฝันดีราตรีสวัสดิ์นะฝันดีวีทุกคนเลยนะคะฝันดีนะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย ฝันดีราตรีสวัสดิ์เลยนะทุกคน บ๊ายบาย